เหรียญ NEAR ในกราฟ Time Frame Day มองได้ว่าชุดนี้เป็น หนึ่ง ลง สอง ใหญ่ โดยทิ้งตัวลงมาในรูปแบบของ Correction Zigzag ก่อนการกลับตัวของเหรียญ NEAR ได้เกิดสัญญาณ Bullish Divergence ของ อาร์ เอส ไอ และ Histogram ของ เอ็ม เอ ซี ดี ซึ่งแท่งเทียนที่ขา ห้า นี้ได้มีลักษณะของ Price Action ที่เรียกว่า Dragonfly Doji ซึ่งเป็นหนึ่งในสัญญาณการกลับตัวนั่นเองนะครับ และชุดปัจจุบันหมายเลขคลื่นสีเหลืองนี้ อาจมองได้ว่าตรงนี้เป็น wave หนึ่ง ลง สอง เพื่อขึ้น สาม ส่วน wave สาม นั้นอาจยังไม่จบ แต่มีความเป็นไปได้สูงว่า wave สาม น่าจะจบตรงนี้แล้ว เมื่อดูจากการ Overbought ของ อาร์ เอส ไอ และแท่งสูงสุดของ Histogram ของ เอ็ม เอ ซี ดี รวมถึงเส้น เอ ดี เอ็กซ์ ที่อยู่ในระดับ เก้าสิบ ตอนนี้แท่งเทียนราคาได้อยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย เจ็ด ยี่สิบห้า และ เก้าสิบเก้า วัน และถ้าหากหลังจากนี้จะลงเป็น wave สี่ จริง เส้นค่าเฉลี่ย เจ็ด วัน ก็จะบีบตัวลงมาหาค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า วัน และค่อยดีดตัวกลับไปเป็น wave ห้า อีกทีนะครับ Action Zone ใน Time Frame Day ตอนนี้อยู่ในสถานะถือเหรียญ คือก่อนหน้านี้ได้มีสัญญาณซื้อที่แท่งเทียนแท่งนี้ และปัจจุบันยังไม่มีสัญญาณขายนะครับ ใน Time Frame สี่ ชั่วโมง อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ได้ทำยอดต่ำลงเรื่อยๆ ส่วน Histogram ของ เอ็ม เอ ซี ดี และเส้นของ เอ ดี เอ็กซ์ ตอนนี้ได้มุดดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราซูมชุดนี้เข้าไปดู อาจจะมองได้ว่าตรงนี้เป็น wave หนึ่งย่อยลง สอง ขึ้น สาม ตรงนี้เป็น เอ บี ซี แบบ Expanded Flat แล้วขึ้นเป็น wave ห้า ที่ยอดนี้นะครับ และใน Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง อาร์ เอส ไอ ได้วิ่งอยู่ในกรอบของเส้น Trend Line ซึ่งเป็นไปได้ว่าที่จุดนี้อาจเป็น wave หนึ่ง หรือ wave A เพื่อขึ้นเป็น B และทิ้งตัวเป็น wave C อีกครั้งก็เป็นได้นะครับ และทั้งหมดนี้คือข้อสันนิษฐานตามรูปแบบของกราฟราคาปัจจุบันเท่านั้นนะครับ หากกราฟราคาได้เปลี่ยนแปลง หรือมีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนะครับ หากถูกใจคลิปนี้ผมขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ